สวัสดีครับผม เรามาติดตามในเรื่องของกลไกในสภาและก็ระเบียบของสภาครับผมเนาะ แต่ว่ามันจะมีอะไรบ้างครับผมเนาะ ตั้งแต่แรกๆเลยเราเข้าไปดูในสภาครับผมเนาะ การประชุมแต่ละนัดแต่ละนัดครับผมเนาะ ว่ามีวาระใดบ้างครับ อภิปรายใดบ้างในรูปแบบต่างๆครับผมเนาะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่ารูปแบบของขั้นตอนแล้วก็รูปแบบของน่าจะเป็นขั้นตอนในรูปแบบของรัดหรือไม่รัด หรือว่ารูปแบบของโยงใส่กันให้ไม่มีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลประมาณนี้ ให้มันมี เขาเรียกว่ามีความหมายไม่มีความหมายประมาณนี้ครับเนาะ หรือว่าจะปลดในรูปแบบนี้ก็เป็นรูปหนึ่งครับเนาะ อันนั้นคือรูปแบบของขั้นตอนการอภิปรายครับเนาะ แต่ละวาระครับผมเนาะ แต่เรามาดูในรูปแบบของสภากัน ขั้นตอนมันก็ไปแล้วครับเนาะ แต่ตัวผู้เล่นในรูปแบบของแต่งกายสีเสื้อในมีระเบียบไหม ประมาณที่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของเราเนาะ ภาคประชาชนครับผมเนาะ สื่อสายตาทั่วทั้งโลกครับผมเนาะ เป็นกุ้ยเป็นอะไรไม่ดีครับผมเนาะ เสื้อหลากสีไม่เหมือนกับสีนั้นสีนี้ครับผมเนาะ ก็เปลี่ยนใหม่ครับเนาะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนพรรคในรูปพรรคเดียว แล้วก็รูปแบบของรวมตัวในรูปแบบของ สว กับ สส ครับ เป็นหน่วยงานเดียวกัน ก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ก็มารวมตัวกันได้ครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่จริงๆจังที่เราจะมีศักยภาพที่ให้กับภาคประชาชนอีกรูปหนึ่ง คือรูปแบบของเพศที่ 3 เพศที่ 3 ที่ไปพูดคะพูดขาครับเนาะ แต่ต้องแต่งตัวหรือว่าถ้าไม่ตอนมีบัตรจริงๆจังๆนี่ก็อย่าไปพูดครับผมเนาะ อย่าไปพูดคะพูดขาครับผมเนาะ มันไม่มีหรอกครับ ผิดกฎหมาย เพราะมันเป็นผิดหลักครับผมเนาะ ไม่อยากให้ไปในเรื่องของ โอ้โห แนวหน้าไม่เป็นอะไร สภาผู้แทนราษฎรเป็นอะไรเนี่ย ไม่ดีครับผมเนาะ เพราะคนมีสมบัติครับผมเนาะ เปลี่ยนคำนำหน้าด้วยครับผมเนาะ เปลี่ยนคำนำหน้าเป็นนางสาว เป็นนางสาวอะครับผมเนาะ คำว่าคะขาครับผมเนาะ แล้วก็รูปแบบของภาษาไทยครับเนาะ ก็เป็นประชาชนอย่างพวกเราจบ ม.5 ม.6 ครับผมเนาะ หรือว่า หรือ ม.1 ม.2 ประมาณนี้ ป.4 ครับผมเนาะ คนที่ติดตามครับผมเนาะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษาต่างชาติครับผมเนาะ ก็เป็นเรื่องภาษาอังกฤษ ภาษาต่างชาติครับผมเนาะ ไม่ควรจะนำเข้าไปในเรื่องของสภาครับเนาะ นอกจากในเรื่องของเศรษฐกิจนะ การค้าการขายก็พูดได้ประมาณนี้นะ ออกสื่อประมาณนี้ในสภาเนี่ย ไม่ควรจะมีครับ ในสภาไม่ควรจะมีหรอก แต่รูปแบบของเศรษฐกิจนี่ได้ครับผมเนาะ แต่ว่ารูปแบบของการเมืองการปกครองนี่ในรูปแบบไม่ได้หรอก อย่าไปพูดครับผมเนาะ ครับผม มันไม่สมควรในรูปแบบของสภาไทยนะครับผมเนาะ ไม่ใช่สภาต่างชาติครับผมเนาะ นั่นประชาชนเดิน ให้ประชาชนที่เขาติดตามเขาดูมีศักยภาพอะไรบ้างครับผมเนาะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเนาะ ดีไม่ดีประมาณนี้ ดังนั้นแล้วในรูปแบบที่เราจะไปต่อในรูปแบบของการติดตามในเรื่องของสภาครับผมเนาะ ที่มันเป็นยังไงกลไกของสภามาในรูปแบบของส่วนกลางลงมาสู่ภาคท้องถิ่นของอย่างพวกเราครับเนาะ ไม่มีหรอกครับภูมิภาคครับเนาะ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะ มันจะเป็นอะไรยังไงครับผมเนาะ รัฐนั้นรัฐนี้ครับผมเนาะ แต่รูปแบบของรวมไปแล้วก็เป็นหนึ่งครับเนาะ แต่เราก็มาดูในรูปแบบของสภาท้องถิ่นของเราเป็นยังไงบ้างครับเนาะ กลไกที่ซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนเหมือนกับคล้ายๆกับในรูปแบบของสภาไทย ก็ยากมากที่จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบของประชาชนอย่างพวกเรา แต่ว่าประชาชนอย่างพวกเรา นโยบายโครงการครับผมเนาะ แล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาก็มีกลุ่มกันในรูปแบบของที่ใกล้แหละครับเนาะ กลุ่มมีอิทธิพล แล้วก็กลุ่มมีที่มีสาขาในรูปแบบของข้าราชการนะครับเนาะ และคนที่ใกล้เรียกแข้งเรียกขาประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็แบบอีกรูปหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่ารูปแบบของ ที่มีจริงๆ จังในรูปของข้าราชการที่ดีก็มีครับเนาะ เอาหมดทุกกลุ่ม ก็เป็นเรื่องที่ติดตามไม่ติดตาม หรือว่าคนที่ใกล้เคียงคิด หรือว่าเลือกไม่เลือกประมาณนี้ คนถูกกันไม่ถูกกันก็บริหารหมดครับเนาะ ก็ดี คนแบบนั้นก็น่าจะสรรเสริญยกย่องครับเนาะ เป็นข้าราชการที่ดีครับ มันยกมือใส่หัวครับประมาณนี้เนาะ แต่ว่ากลุ่มคนที่ไอ้เหี้ยๆ หมาๆ ครับเนาะ แล้วก็ไอ้ที่ ไอ้อะไรพวกเนี้ยครับผมเนาะ เอาแต่เลียแข้งเลียขา เอาแต่กลุ่มก้อนตัวเองประมาณนี้ โอ้ มันจะบริหารพัฒนาได้ยังไงครับเนาะ เอา กูเกลียดมึงนะ กูไม่เอามึงนะ ประมาณนี้ มันตกหล่นนั่นน่ะ โครงการนั้นโครงการนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมา มันพัฒนาประเทศชาติได้ไงเนาะ ต้องเอาไปใหม่ครับเนาะ มันต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนผู้บริหารในรูปแบบของพื้นที่ หรือ สส เขต กับรูปแบบคล้ายๆ กับ สส เขตครับ แล้วก็บัญชีรายชื่อครับเนาะ เอามาในรูปแบบนั้นเหมือนกับภาคใต้มา ทำไมภาคใต้มา <laughs> ไม่ใช่พื้นที่ แต่ไม่ใช่พื้นที่ก็มาในเรื่องของบริหารนี่ถูกต้องครับผมเนาะ แบบนั้นแหละ คล้ายๆ กันนะ เอามาแบบนั้นเลยครับผมเนาะ ก็นี่เป็นก็ชวนติดตามดีครับเนาะ ผมคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเนาะ ผมต้อสังเวียนเย็นก็ไปแล้วครับผมเนาะ ก็ฝากเอาไว้นิดๆ หน่อยๆ ครับผมเนาะ ครับ สวัสดีครับผม